สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังนะฮะที่ติดตามอยู่ทางเพจเตะวืดของเรานะครับ วันนี้เนี่ยได้เชิญขอแรงแล้วก็กราบเท้าเข้ามา
ขอแรง โอ้ยไม่ขนาดนั้นแหม
<laughs> หนึ่งบุคคลสำคัญของวงการฟุตบอลไทย ถามว่าสำคัญยังไงสำคัญตรงที่เขาอยู่เบื้องหลังของคนที่ประสบความสำเร็จหนึ่งคนในฟุตบอลเจลีกแล้วเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยก็คือเจชนาธิปนะครับ ขอต้อนรับคุณทิวพลสังกพันธ์นะครับหรือว่าล่ามทินะครับสวัสดีครับ
อืมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เป็นที่รู้จักกันในหลาย ๆ มุมมอง มันมีหลายเพจหลายที่ที่เขาเอาเรื่องของคุณไปขยายความ
ก็
เยอะแยะมากมาย
นี่ถึงขั้นมีเอาเอาหน้าผมไปติดแล้วบอกว่าผมเป็นคนบอกนะว่าชนาธิปจะย้าย
จริงเหรอ
เออถึงขั้นนั้นแล้ว
เออ ด่าพ่อล้อแม่มันเถอะ
แต่ไม่เคยพูดเลยไม่เคยพูด <laughs> ไอ้เรื่องพวกนี้เราไม่พูดอยู่แล้วเออ
ด่าพ่อล้อแม่มันเถอะ คือคือจริงๆแล้วที่เราอยากอยากให้คุณทิสื่อถึงในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเจเป็นยังไงเอ่อกินอะไรอยู่ยังไงแต่เราอยากให้เป็น
อืม เออ
inspiration
มุมมอง
ให้กับคนที่ได้ฟัง ว่าตอนนี้ฟุตบอลนักฟุตบอลไทยต้องประสบปัญหาอะไร
อืม
แล้วก็ เริ่มต้นจากอะไรบ้างอ่ะเรื่องแรกเลยก็คือเจกี้เราคุยกันมาแล้วว่า
อ่ะฮะ
อยากรู้ว่าทุกคนแหละมันมีปัญหา
อืม
เวลาไปเจอที่ใหม่ๆ เวลาเจอเรื่องของการปรับตัวแล้วยิ่งปรับตัวในที่ที่เก่งกว่า
อ่ะฮะ อืม
เจมีปัญหาขนาดไหน
ปัญหาของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเท่าเท่าที่ผมเห็นเจเนี่ยเป็นถ้าอยู่ในไทยคือคนที่เก่งคนหนึ่ง
อืม ใช่ใช่
ใน speed ฟุตบอลในแบบไทยครับ
ใช่
แต่พอการที่ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ speed ฟุตบอลที่เปลี่ยนไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการปรับตัวมันค่อนข้างสำคัญรวมไปถึงจังหวะของการปะทะเองก็ตาม
ครับ อืมอืม
แต่ปีแรกปัญหาที่คือก็คือจังหวะเข้าปะทะ
ยังยังอยู่แบบ
ยัง
สู้ญี่ปุ่นไม่ได้อืม
ช่วยญี่ปุ่นไม่ได้และกองหลังญี่ปุ่นเคี่ยวมาก
อืม
แต่ว่าเจลูกที่เจมีก็คือลูกของการเอาตัวรอด
อ่าเขาเห็นเมื่อก่อนตอนไปปีแรกเขาเห็นขนมเลยไหมนี่ขนมเลยเบียดยังไงก็กระเด็นตัวเล็ก
มันไปได้อยู่แล้ว ก็ก็ยังคือเรียกว่ายังไม่มีใครระแวงมากกว่า
อ่า
ก็เลยยังไม่รู้ทิศทางของการเล่นหรือสไตล์
อืม ตัวเขาอะ แก้ปัญหาของตัวเองไงอย่างเช่น การเจอที่เพื่อนไม่ส่งบอลให้
อืม
การที่ไม่ยอมไม่โดนโดนคนญี่ปุ่นไม่ยอมรับ
อืม
การที่ต้องมาฟันฝ่าเพื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วก็การที่โดน
อืม
คนไทยที่แบบต้องพิสูจน์ให้คนไทยเห็นว่า
อืม
เราต้องทำให้ได้ด้วยอะ
ก็คือฟุตบอลเนี่ยมันมันมีองค์ประกอบ ไม่ไม่เยอะนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของการซ้อมเนี่ยมันต้องมาเป็นอันดับแรก
อืม
ถ้าเราซ้อมดีเขาก็จะมองเรา
อืมอืมอืม
ในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ฝีมือในสนามพอเล่นจริงแล้วเป็นยังไง
อืม
ได้ไหมครับสองส่วนมันต้องผนวกด้วยกัน
อืม
หนึ่งถ้าเราซ้อมไม่ดีปั๊บเขาก็จะไม่มองเราเราก็จะตกลงไปแล้วเนี่ยเจเนี่ยทุกวันพยายามซ้อมให้ดีที่สุด
อืม อืม อืม
ให้โค้ชเห็นยิงประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อให้โค้ชเห็น
อืม
รวมไปถึงจังหวะการเอาตัวรอดที่ที่ดีแล้วโค้ชเขาก็ถึงเตะตาโค้ชก็ก็ถือว่าได้โอกาสที่ดีจากโค้ชคนแรกก็คือโยโมดะ
ครับ อืม อ่า ชูเฮ
ที่ที่เขาเอาเจให้ลงเลย
ครับ
แล้วจะได้มองเกมเพราะ ทุกคนเนี่ยเขายังไม่รู้เลยเจเป็นคนยังไงในช่วงเวลาที่มาตอนแรก
อืม
แต่ทุกคนไม่เคยรู้ว่าเจผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
เจผ่านสนามทีมชาติกับอะไรนะมาเลเซีย
อืม
ที่คนเล่นเป็นคนดูเป็นแสน
อืม
ระดับนั้นเขาก็ผ่านมาแล้ว
อืม
แต่พอไปเจอระดับเนี้ยผมถามเจว่าแมตช์แรกเป็นไงเจก็บอกก็ตื่นเต้น
อืม
เพราะว่ามันก็อะไรใหม่ๆ
มันใหม่ครับอืม
มันใหม่มันใหม่แต่ว่า คนที่ผ่านประสบการณ์ในระดับแสนคนมาดูขนาดนั้นมาแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้ออกลูกเก่ง
อืม
แต่ว่าพยายามจะเขาเรียกอะไรโชว์ศักยภาพของตัวเองให้ดีที่สุดในสนามออกมาครับคือในสนามเจ
อืม
ไม่ไม่ต้องมาถามผมอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่จะเป็นเรื่องของแท็กติกที่ที่ทำไมไม่เล่นอย่างงู้นทำไมไม่อย่างนี้
อ่า
คุยกับโค้ชได้ไหม
อ่า
อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเป็นคนที่สะท้อนคำพูดของเจแล้วไปบอกกับโค้ช
อ่า
ว่าอย่างอย่างเจจะคิดอยู่เสมอว่าแมตช์ที่ดีที่สุดของเจตั้งแต่เล่นมาคือแมตช์ที่เจอกับอุราวะเรดแมตช์แรก
อ่า
ไม่ไม่ใช่แมตช์แมตช์แรกของปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นแมตช์ที่ที่เรา
อ่าอ่า
เขาเรียกอะไรกำราบอุราวะเรดได้แบบหมดจดและเราดูว่าเราเหนือกว่ามาก
อ่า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  อ่า
มันเพราะอะไรเพราะเจได้ไปอยู่ตรงกลาง
อ่า
และใช้หน้าเหมือนหน้าคู่
อ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยเจก็จะมองว่าทำไมเขาไม่เล่นอย่างนี้
อ๋อเล่นเหมือนเดิมอ่ะเล่นเหมือนที่เขาแบบเรียกศักยภาพตัวเขาเอง
อืม ใช่ทั้งที่เขาเขาอุตส่าห์ปรับ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันต้องมีคอนเซปต์
อ่าอ่า
มันต้องมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยเราจะยืนเหมือนเหมือนเดิมตลอด
อ่า อ่า
แต่เราจะปรับแค่เกมรับ
คือเจจะ ออกริมเส้นหน่อย
ก็ไม่ได้ออกเป็นเป็นเหมือนตัว
ประมาณไหม
shadow
อ่าอ่า
แล้วเป็นตัวที่เอาบอลจากกลางขึ้นมาหน้า
ขึ้นหน้าอืม
มากกว่าสองตัวบนที่จะรอยิงมากกว่า
อืม อืมปัญหาต่อมาเนี่ยคือเด็กไทยเนี่ยเขาเรียกว่าความอดทนมันมันน้อยมันค่อนข้างน้อยเอาพูดกันตรงๆเนี่ยในเจลีกตอนเนี้ยก็ก็มีสี่คนที่ไปเล่น
อือฮึ นะฮะ
อ่ะกลับมาแล้วสองคน
อืม
เหลือสองคนที่ถาวรแล้ว
นะฮะ
แต่เป็นสองคนที่แบบในเด็กไทยอ่ะ
อืม
มันควรจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือขึ้นไปชุดใหญ่เงี้ยมันควรจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่าในการที่ไปเจเจลีกเพราะว่าเขาก็
นะฮะ
open กับ
กับประเทศไทย
โควต้า
อืม
กับทุกๆอย่างอยู่แล้วอยู่ไปสิอยู่ไปเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยมองยังไงอ่ะ
อืม อืม อืมปัญหาของเด็กไทย
เออ
เหรอคือผมว่านักนักฟุตบอลไทยเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสกับแคมป์เด็ก กับการทำชุดเยาวชนเอ่อปัญหาหลักๆของเด็กไทย
อืม
อย่างหนึ่งก็คือจะ คิดช้า
อืม
แต่มันคิดช้าแต่มันมีองค์ประกอบที่ทำให้เขาต้องคิดช้า
อืม
มันมาจากอะไรมันมาจากพื้นสนาม
อื
พื้นสนามที่ไม่เรียบ
ม อืม
พอไม่เรียบปั๊บเนี่ยเด็กไทยเราเนี่ยต้องมองลูกบอลจนวินาทีสุดท้ายที่มาจนถึงเท้า
อื
ไม่งั้นเขาจะจับบอลไม่ได้เขาจะพะวง
ม อืม อืม
แต่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยไม่พะวง
อืม
พอไม่พะวงปั๊บเขามองเพื่อน
อืม
แล้วมันทำให้เขาทำเข้าทำไว้ได้ไว
เร็วกว่าเราหนึ่ง step
เร็วกว่าเราหนึ่ง step
เอาแล้วเวลาเขาเจอสนามแย่ๆทำไงอะ
เขาก็ลำบากลำบากเหมือนกัน แต่เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีสำหรับการเล่นฟุตบอล
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเจอสนามไม่ดีก็อาจจะเป็นปัญหาของเขา แต่ว่าสุดท้ายแล้วรูปแบบการเล่นมันยังเล่นได้
มันเหมือนแบบว่าฝึกมาจนชินแล้ว
ฝึกมาจนชิน
ชินกับ สนามดีๆ
อืม
แล้วมาเจอสนามไม่ดีมันก็ยังลำบากแหละแต่เล่นได้
แล้วผมเห็นเนี่ยรูปแบบการเล่น
อืม
one touch ของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นกันตั้งแต่อายุประมาณสิบสามเลย
เนาะ
พอลงทีมเขาจะพยายามให้เด็กเขา one touch ให้ได้
เจกับอุ้มเป็นสองคนที่ ประสบความสำเร็จมากๆในฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับที่เป็นคนไทยที่เข้าไปเนี่ย
นะฮะ
ในมุมมองของของคุณทีเนี่ยมองยังไงว่าเพราะอะไรเขาถึงประสบความสำเร็จทั้งคู่อ่ะ
ผมว่า อุ้มกับเจสิ่งที่มีเหมือนกันคือความอดทนครับ
อืม
คือถ้าให้ผมยกตัวอย่างของถ้าให้ดูในทีมผมนะครับคนที่มีความอดทนมากที่สุดและอยู่ในวินัยที่ดีมากๆคือคิมมิงแต่
ครับ อืม
เราเราเคยเห็นเขาหายไปครึ่งปี
อืม
แล้วครึ่งปีเขาไม่ได้ลงเขาทำอะไรทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ
อืม อืม
เขาดูแลสภาพร่างกาย
อืม
เขาซ้อมตามสิ่งที่โค้ชบอกไม่ได้ลงหรือได้ลงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาอยู่ในวินัยที่ดีมาตลอด
อืม อืม
อุ้มกับเจมีสิ่งนี้เหมือนที่เหมือนกันคือวินัยที่พร้อมที่จะเขาเรียกอยู่ในร่องในร่องในรอยของความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง
อืม อืม
เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นต้องมีครับ
อืม สุดท้ายเลย อ่า สมมุติถ้ามีนักฟุตบอลหนึ่งคน ก็เล่นเจเล่นไทยลีกมาแบบ
เออ
พอสมควรแล้ว อยากจะไปหาความท้าทายในฟุตบอลญี่ปุ่น
อืม
หรือฟุตบอลที่อื่นก็ได้
อืม
สิ่งแรกที่ต้องพกไป step ต่อไป แล้วก็ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จสาม
อืม
step บอกหน่อยได้ไหม
คือผมมองง่ายๆสิ่งที่ต้องพกไปคือเรื่องของการวิ่งและการขยับตัวตลอดเวลา
อืม อืม
คือบอลไทยจนมาถึงตอนนี้ผมยังคือเขาเรียกว่าอะไรมันมันดูแล้วมันช้า
เออ มันก็ยังช้าอยู่
มันก็ยังช้าอยู่แต่ว่าบอลญี่ปุ่นมันดูแล้วทำไมเราถึงดูไม่ช้า
เออ มันดูเร็วจังเลย
เออเพราะทุกคนมันขยับช่วยกันตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยในไทยเราอาจจะเคยวิ่งเก้ากิโล
อื ม อืม
แต่เราถ้าเราไปเล่นเจลีกเราต้องวิ่งให้แตะสิบแตะสิบเอ็ด
อื
หรืออย่างคนที่วิ่งเยอะที่สุดในทีมผมวิ่งได้ถึงสิบสี่กิโลต่อเกม
ม สิบสี่กิโลเกม ใครอ่ะ
อาราโนะ
เหรอ
แต่วิ่งแล้วมีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้นะ
เออแต่วิ่งชิบหายเลยเออสายวิ่งเออ
เออแต่วิ่งที่หายเลย ใช่ใช่แล้วเนี่ยโค้ชที่ทำงานในระบบเขาจะชอบคนที่ขยัน
เออ วิ่งเยอะก็เหมือนขยัน
ใช่
อืมเออออก
แต่ต้องวิ่งให้เป็นด้วยนะ
ออก action ให้ขยันก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเติมกันว่าคุณจะวิ่งไปทางไหนจะวิ่งไปรับบอลยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่จะวิ่งยังไงอืม ใช่แล้วก็การวิ่งซ้อนตำแหน่งจะไม่ค่อยเห็นในญี่ปุ่น
อืม ไม่ค่อยทับกัน
ไม่ค่อยทำกันเขาจะวิ่งเป็นแผนของเขา
อืม เอาไปเรื่องความอดทน
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโภชนาการ
เออ มีข่าวตอนแรกว่า
อืม
เจอะต้องแบบต้องโดนให้กินปลาต้องอะไรเออ
ใช่โดนนู่นโดนนี่เยอะมาก คือตอนเนี้ยเอ่อระบบฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับเขาพยายามที่จะยกเลิกอาหารเสริมทุกอย่าง
พวกเวพวกอะไรเงี้ยเหรอ
พวกเวย์พวกอะไรพวกนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาบอกว่ามันมีสารตกค้างอยู่ในร่างกาย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนกับพยายามที่จะยกเลิกทั้งระบบ
ให้เป็นออร์แกนิกไหม
และให้เป็นออร์แกนิก
อืม
ในเรื่องของอาหารเนี่ยผมมองว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะที่ทำให้ร่างกายเจดีไม่เจ็บ
อืม อืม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 
ไม่อะไร คือ
ปีนี้เจ็บไหม
เรา ปีนี้เจ็บเยอะแต่มันเจ็บเยอะเพราะสาเหตุที่ไม่ได้พัก
อืม อืม อืม
แต่เรื่องโภชนาการเนี่ยเขาดูแลอยู่แล้ว
อืม
คือคนนักฟุตบอลไทยเราอาจจะชินกับข้าวผัดกะเพรา
เออ
จานหนึ่งข้าวไข่เจียว
เออ เออ
ซึ่งในความเป็นนักฟุตบอลนะครับยิ่งเรากินครบห้าหมู่เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเรา firm แข็งแรงและไม่เจ็บ
อืม
ในทุกๆมื้อ
อืม
คือห้าหมู่ต้องมี
อืม
เนี่ยแค่นี้ครับง่ายๆสาม step
อ่ะ
เรื่องของการวิ่งโภชนาการแล้วก็เรื่องของจังหวะการวิ่ง
ครับ อืม ความอดทน
ความอดทน
นะ รอดูนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับ
โอ้โห
ประสบการณ์ดีๆที่มาแชร์กันแล้วกันนะฮะก็
ได้ได้อะไรใช่ไหมครับ
ได้เยอะ ผมว่าได้เยอะคนที่ฟังแล้ว
โนจริงเหรอ
แล้วอยากจะประสบความสำเร็จ คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปเจลีกหรอก
อืม
แค่น้องๆที่จะเริ่มเป็นนักฟุตบอลแล้วอ่ะ
ใช่ก็ต้องจริงจัง
สิบสองสิบเอ็ดเงี้ย
อืม
มันควรจะต้องแบบเฮ้ยเรียนรู้กับอะไรพวกเนี้ยอย่างแรกเลยอ่ะผมผมว่าทุกคนที่ที่มองอ่ะคือเหมือนกันก็คือความอดทน
ใช่ มันคือตอนนี้ผมว่าเด็กทุกคนอยากเป็นนักฟุตบอลหมดเลย
ใช่ใช่
แต่การที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้อะ
อืม
มันต้องมีความอดทน
ถูกต้องถูกต้องทุกผมว่าทุกอย่างอะนะอดทนไว้ก่อน
อืม เอออดทนไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองอ่านะครับขอบคุณคุณทิมากนะครับที่สละเวลามาในวันนี้ครับก็ติดตามกันได้ใหม่กับเรื่องราวดีๆผม
เออใช่ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในเพจแต่ว่าก็จะมีอะไรแบบเนี้ยมาฝากอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ข่าวต่อไปครับ
อ่า